ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันไม่คุ้นชื่อพวกเรากันบ้างอะเราทำวิธีการไปหลายห้องเลยนะ
มันไม่ได้มีคนเดิมๆหรอก
จงไปถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนด
มาเชลดีทิส
เกมคนตั้งเยอะแยะ มันจะมีแต่พวกเราได้ยังไง มีระเบิด ตามไม่ได้ แน่กูทำเพจพี่กูอยู่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หน้าหน้ามึงนอนใส่กูแน่
ไปยิงตัวฟรีอะ
ยิงตัวเพียมาตัวหนึ่ง
ยิงตัวฟรีแต่จะวิ่ง
กำลังกระเด็กเลย กระเด็กพอดีเกี่ยวไหม
พี่แล้วหัวพี่หายไปไหนอะ
ฮะกูแต่งตัวบั๊กไง
ไม่ใส่หัวหัวยังโล้นนะ
ใช่เหรอ เวรกรรม
เออ
แต่ยังไงไม่ครบ
อุ้ยโดนระเบิดไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตาย เอาละเห็นเต็มๆว่ามันอ้าว
เอาซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ยไม่มีหัวจริงด้วย
บอกเลย
ทีมของคุณ
เฮ้ยระเบิดนั่นไง
เกิดเต็มเลยพี่อาร์
รอไปรอไปเดี๋ยวพี่ปาระเบิดไปตรงนั้นให้ ปาระเบิดซูดไป
ขวาใกล้ระวัง
เฮ้ย โอ้ทำงี้เดี๋ยวเขาก็ร้องบิงหรอก
ขวาใกล้เกิดเกิดมา ยิงผมไม่ตายหรอกที นี่ในป่า อันนี้มันอยู่ที่เจนสองเลยไม่จริง เพื่อนจะยิงหลังเข้าสแคปตั้นเออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห เหี้ยแมวกูยิงกูตาย เจ้ากลัวยิงกู
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แต่ดันเพราะผมแม่ง
ไม่ใช่เอ็กมันไฟวะโอ้ยแล้วมาเบียดแล้วพ่อหนุ่มนี่
ได้ตัว
Double kill.
เอาไปดิ
เนี่ยมีระเบิด
รอไปดิ นั่นอะไรอ้าวโหแฟด ไอ้สับ พามันข้ามเลย
ตายห่าแล้ว
เอาน้องเอ็กตายหาแล้วอ่ะ
แล้วแฟดพี่อาร์ต
เอาแล้วกูหันดูอีกแล้ว
นายไปมองอีก
ชอบโดนจริงเลยกับแฟดกูเนี่ย เออ แต่กูก็ไม่ได้โหวตเลยเพราะปืนไม่ได้โกงมากอยู่ที่คนเล่นเว้ย
อืมก็ถ้ามันยิงไม่โดนแค่นั้นนั่นแล้วบอกปิงอีก เอาเข้าไป
อ่า
เกิดเต็มเลยพี่อาร์ต เอ๊ะโดนตามหลังมา ปาแฟดอีกเลย ไม่ปาเลยพี่ เพื่อนสามคนนะผมผมเป็นระเบิดแล้ว อืม อ๋อนี่นี่พี่เรียนนี่
กูพิมพ์อยู่
ยังเอาตาย ไม่งเอ้ยมึงช่วยตายให้กูเก็บหน่อยดิ
<laughs> พาแม่งนี้เดี๋ยวรุมดูด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ชื่ออะไรวะ ชื่อไอ้ชื่อดอกจันเนี่ยโอเค ขอละ พี่ขอเล่นหน่อยในชีวิต อ่าก่อนเพื่อน อย่ามีทีวะขอร้องละโอ้โหมันมี
เก็บแล้วโมง
ตายแล้วตัวที่หมวกก็เจ็บ
ได้พีได้พี
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปาระเบิดไปยาว
พี่อาร์ตดักนั่นน่ะ ปลาเข้าซอก
เฮ้ยมองมีคนนะ มองมองเอ้ยมองได้พีแล้ว
พี่ขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้
ไปไปมองพี่ปะ
ขวาใกล้
โอ้โหไอ้สัส แล้วกูกรีด โอ้ย อะไร อะไรสไปร์
นี่ผมอยู่ยาวเนี่ย แต่ที่ตัวเองสนายจะรีบไปเลงก่อน อยากจะชูมือ ดักสองสิบสองไม่ต้องสับดี ไม่ต้องสับพี่
โอ้ แมน
ยาคนหนึ่งพี่แตงพี่แตง
เอาเลยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ลาวปิง
เอาโดนระเบิดตายกัน ทีมน้อง